เป็นวันสุดท้ายของคุณผู้ชมท่านไหนที่จะใช้คนละครึ่งเฟสที่ 3 ด้วย แต่ปรากฏว่าวุ่นกันตั้งแต่เช้าเลยครับ เพราะว่าแอปเนี่ยมันล่ม แอปเป๋าตังใช้งานไม่ได้นะครับ ชาวบ้านนี่บ่นกันระงมโซเชียลนี่สวดกันยับ เพราะว่าหลายคนที่ไปจ่ายตลาดตอนเช้า ไปสั่งซื้อหมูสั่งซื้อไก่แล้ว จะสแกนจ่ายไม่ได้นะครับ สุดท้ายต้องควักเงินสดจ่ายเอง ชาวบ้านเขาว่ายังไงบ้างไปฟังครับ
ไม่เข้ามันก็จะหยุดนิ่งกำลังโหลดมันจะหยุดไปเฉยๆแต่มันก็ขึ้นหน้าจอเหมือนเดิมไม่เข้าสแกนไม่เข้าอะไร ปกติพอเราแตะไปปั๊บเนี่ยพอกำลังโหลดเนี่ย ถ้ามันเข้าได้มันก็จะ
มันไม่ใช่เขาไม่ให้นะแต่คนใช้เยอะ
ใช่
วันสุดท้ายเนาะ
วันสุดท้ายใช่คือบางคนมาคิดว่าขอไปมาเก็บไว้ใช้วันสุดท้ายทั้งที่มันใช้ได้แค่130อ่ะ150อ่ะสองคนเท่ากับ300ใช่ไหมขอครึ่งเราครึ่งงั้น
นี่แหละครับเป็นเสียงสะท้อนของชาวบ้านที่ไปซื้อของในตลาดตอนเช้านะครับที่เทศบาลเมืองเลยแอปเป๋าตังเนี่ยก็หมุนติ้ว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 แบบนี้คุณผู้ชมคือหลายคนนี่เซ็งไปตามๆกันเลยนะครับเพราะว่าไปสั่งซื้อทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่จากแม่ค้าไว้แล้วแต่พอจะสแกนจ่ายเงินเนี่ยกลับเข้าระบบไม่ได้แบบนี้แอปมันค้างครับ สุดท้ายโอ้ก็ต้องควักเงินสดจ่ายกันเองนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของโครงการคนละครึ่งเฟส3แล้วด้วยใช้ไม่ได้ฮะ ทางแม่ค้าขายหมูรายหนึ่งเขาบอกว่ามีลูกค้ามาสั่งหมูนะแต่พอจะสแกนจ่ายเงินเนี่ยแอปมันก็ใช้ไม่ได้ลูกค้าบางคนเขายอมควักเงินสดจ่ายแทนแต่ลูกค้าบางคนเนี่ยคืนหมูเลยก็มีนะครับเพราะว่ามีเงินไม่พอ ขณะที่ในโลกโซเชียลอย่าง Twitter เนี่ยลุกเป็นไฟคุณผู้ชมเพราะชาวเน็ตแห่ติดแฮชแท็กคนละครึ่งวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามว่าสาเหตุที่แอปล่มเนี่ยมันเกิดจากอะไร ขณะที่ธนาคารกรุงไทยรายงานนะครับว่าได้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจนสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วตั้งแต่ 9:30 นที่ผ่านมาพร้อมกับเร่งปรับปรุงการแสดงยอดวงเงินคงเหลือให้ถูกต้อง ส่วนโครงการและบริการอื่นๆบนแอปเป๋าตังก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติเช่นกันครับ นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นพบจุดบกพร่องหรือว่าเจอบั๊กในระบบนะครับซึ่งมักจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 31 ธันวาคมจึงจำเป็นต้องสะสางระบบและฐานข้อมูลการใช้สิทธิ์ใหม่ทั้งหมด โดยหลังเที่ยงคืนของวันนี้ระบบก็จะเอาวงเงินคงเหลือทั้งหมดกลับมาอยู่ในอำนาจคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพรก.ซึ่งอยู่ระหว่างการทบทวนวงเงินการใช้สิทธิ์ต่อรายนะครับก็คือจะเอาเงินที่เหลือจากเฟส 3 นี่แหละ แล้วจะเอาไปใช้ต่อในโครงการเฟส 4 เดือนมีนาคมถึงเมษายนปีหน้าปี 65 ดังนั้นฟังดีๆนะครับคุณผู้ชมเราเนี่ยจะใช้สิทธิ์เฟสที่ 3 ได้จนถึงก่อนเที่ยงคืนของวันนี้แต่ว่าจะใช้ผ่าน Food Delivery App ได้จนถึง 2 ทุ่มเท่านั้นนะครับ จากข้อมูลณวันที่ 29 ธันวาคมมีผู้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 สะสม 26,340,000 คนมียอดใช้จ่ายสะสมกว่า 221,000 ล้านบาทครับ